ครับ มื้อนี้สิขอ เข้าชมบ้านหลังนี้เนาะครับเนาะ เห็นสะดุดตามาหลายมื้อแล้ว ผ่านไปผ่านมาอยู่นี่ แต่ว่าบ่พ้อเจ้าของเพิ่นจักเทื่อ มื้อนี้โอกาสดีครับพ้อเจ้าของ สิขออนุญาตเพิ่นเข้าชมบ้านจักหน่อย เพิ่นจักสิอนุญาตบ่อนุญาตบ่ฮู้นะครับ <laughs> ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
ครับ ขออนุญาตครับ
ครับผมเชิญครับเชิญครับ
ครับครับขออนุญาตถามนิดนึงครับ
ถามเลยครับ
บ้านโก้ขนาดนี้เจ้าของบ้านชื่อหยังเนาะครับ
ชูเกียรติหงสา
ชูเกียรติ
กันครับ ชูเกียรติ
ครับ สวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกคน มื้อนี้มาเห็นบ้านหลังหนึ่ง โอ้ยมันโก้หลายครับ ติดถนนใหญ่นะครับ ติดถนนดำนะครับ สิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งทางใน เจ้าของบ้านมันอยู่บ่น้อเนาะ สวยบ่ครับพี่น้อง นี่คือสิแม่นเจ้าของบ้านเพิ่นเนาะครับเนาะ สิลองเอิ้นถามเพิ่นเบิ่งครับ สวัสดีครับ โอ้ยจะเป็นบ้านไงบ้านโก้บ้านสวยครับเนาะครับเนาะ ว่าอยาก เขาส้มจักหน่อยครับ ครับ ขออนุญาตเนาะครับ นี่คือโรงรถนะครับ โรงรถนี่จอดได้ประมาณ4 คัน โรงรถใหญ่ครับ ครับพี่น้องเห็นแล้วก็สิว่า โก้หลายเนาะครับเนาะ เบิ่งแต่ตัวบ้านนี่นะครับ อันนี้บ้านหลังนี้เพิ่นสร้าง ตัวบ้านคือสิสร้างแล้วล่ะครับเหลือแต่จัดสวน ยังบ่ทันได้ขึ้นบ้านใหม่ครับ เบิ่งประตูเพิ่นครับ จั่งใดพี่น้อง เขาอยากเข้าเบิ่งข้างในจักหน่อย ครับเป็นบ้านใหม่ครับยังบ่ทันได้มีเฟอร์นิเจอร์บ่ทันได้มี อิหยังครับเนาะ พื้นเป็นพื้น หินอ่อนบ่ครับ
บ่ครับเป็นพื้น เขาเอิ้น เขาเอิ้นกระเบื้อง
กระเบื้อง
แผ่นใหญ่ครับ
โอ้แผ่นใหญ่ดีบ่เห็นห้อยต่อเลย ปูเลยแนบเนียนครับ ข้างล่างย่างเข้ามานี่เป็นห้องโถงใหญ่ครับ บ้านนี้เป็นบ้านสองชั้น อันนี้ประตูนี่ ประตู ออกข้างนอกบ่ครับ
บ่ครับอันนี้เป็นห้อง
โอ้เป็นห้องอีก
เป็นห้องรับแขกครับนี่
โอ้ ห้องกว้างครับ ประมาณ5 คูณ 4บ่
ครับผม
แม่นบ่
สี่ครึ่งนะครับสี่กว่า
4 ครึ่งคูณ 5เนาะ
ครับ
โอ้ ม่านเพิ่นก็ ใส่สีม่านเข้ากับ ผนังบ้านเนาะครับเนาะ โก้หลายครับ นี่ ข้างๆกันนี่ก็เป็นอีกห้องหนึ่งครับ
นี่เป็น
โอ้
ห้องนอนครับ
สุดยอดนี่ห้องนอนเพิ่น
ห้อง
ติดแอร์นะครับมีห้องน้ำภายใน
แม่นครับ
ห้องนอนนะครับสะดวกสบาย สุดโก้ครับ เลยมาฟังทางนี้เนาะครับเนาะ แต่ว่าใหญ่อีหลีบ้านนี้ นี่คือ
ห้องครัว
ห้องครัว โอ้สุดยอดครับ ห้องครัวมีสิ่งแบบสวยหรูเลยครับ ประตูนั่นคือสิแม่นออกหลังบ้านครับ
ประตูของหลังบ้านกับห้องน้ำของ
โอ้มีห้องน้ำอีกเนาะ โอ้ มีห้องน้ำ ห้องครัวนี่ก็มีห้องน้ำพี่น้อง สุดยอดอีหลี นี่ เฉพาะ ชั้นล่างเลยครับ ชั้นบนเพิ่นก็สิจัดห้องเบิ่งบันไดเพิ่น เป็นสแตนเลสเนาะราวบันไดนี่เนาะ สุดโก้ ใส่ไม้ สวยงามครับ สิมารบกวนเพิ่นขึ้นไปเบิ่ง <laughs> ข้างบนเพิ่นก็สิจัดเป็นห้องนอนนะครับเนาะ
ครับห้องนอน
ครับ โอ้ดีครับ ก็สิขออนุญาตเจ้าของบ้านเพิ่นถามราคา โอ้ ราคา
ราคาตอนนี้4 ล้านกว่าแล้วครับ
4 ล้านกว่า <laughs> บ่รวมที่ดินเนาะครับเนาะ
บ่ครับบ่
ครับ เพิ่นอนุญาต ครับ ขึ้นไปเบิ่งพี่น้องปานขึ้นสวรรค์นะครับ เบิ่งแต่บันไดเพิ่น สุดยอดเลยครับ ข้างบนขึ้นมานี่ก็สิเป็นห้อง
เป็นไม้เป็น
โอ้เป็นห้องคล้ายๆห้องโถงเนาะครับเนาะ
ห้องโถงเป็น ไม้พื้นไม้ลามิเนตครับ
อันนี้อยู่ชั้นบนแล้วครับเบิ่งผมสิพายลอด ลงไปทางล่างนะครับ เป็นไงครับ ข้างบนก็มีห้องน้ำ เป็นไงครับห้องน้ำโอ้โหรู้เครื่องอำนวยความสะดวกมัน สุดยอดเลยครับ นี่ขึ้นมาแล้วว่าท่านเข้าห้องเลยครับเป็น ทางด่านคุณก็เป็นห้องที่แม่นห้องนอนนะครับเนาะ
อันนี้ก็เป็นห้องรับแขกครับห้องรับแขกห้องแขกถ้าแขกมา
ห้องรับแขก โอ้ห้องคล้ายๆห้องรับรองเนาะครับเนาะ
ผมห้องรับรอง
ห้องรับรองแขกอู้หน้าต่างเนาะครับเนาะ นี่หน้าต่างภายในห้องเลยครับเลย สุดโกเลยครับ นี่ภายในห้องห้องรับรอง มีแขกมาเพิ่นก็สิต้อนรับในห้องนี้แหละครับ ครับ เรื่องแอร์บ่ต้องห่วงติดทุกห้องเลยครับ แวะมาถึงข้างบนนี่มี 4ห้องครับ ที่แหละครับแต่ละห้อง สุดยอด บ้านนี้มาเบิ่งทางหลังบ้านเลยครับนี่ ผมสิส่องลงไปจากชั้น2เลยครับ ข้างหลังก็มีสระน้ำนะครับ เบิ่งที่นะครับ มันกำลังขุดสระน้ำ แล้วก็ เลยกำแพงไปก็เป็นทุ่งนามองทิวทัศน์สวยงามนะครับ นี่ห้อง รวมแล้ว เบิดบ้านนี่มีจักห้องครับ
มา หกห้องครับ
6ห้อง เป็นครอบครัวใหญ่ๆนะครับมาอยู่รวมกันก็ได้นี่ก็คือ แต่ละห้องนี่ มีห้องน้ำ ภายในห้องนะครับสะดวกสบายบ่ต้องไป รอคิวรอ <laughs> เบิ่งครับ นี่ผมมาอีกห้องหนึ่งครับผมก็ส่องลอดเข้าไป ข้างหลังบ้านครับ ห้องน้ำก็มีแต่ห้องหรูๆครับ ห้องอาบน้ำแล้วครับ กับ ห้องสุขาเพิ่นนี่เพิ่นก็สิเอาใส่ น้องก็สิมองบ่เห็นนะครับเป็นกระจกใสครับกั้นไว้ สุดยอดเลยครับ ห้องแต่ละห้องก็คล้ายๆกันล่ะครับ แต่ว่ามีแต่ห้องกว้างๆ ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับผม
ครับ